สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่กับคุณสิริลักษณ์รัตนวโรภาส ดิฉันจิรพิญญาปิติมานะอารี พร้อมด้วยอาจารย์ล่ามภาษามือนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ
วันนี้นะคะใน เอ็น บี ที News ของเราก็มีหลากหลายประเด็นให้ติดตามนะคะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยในช่วงเบรกแรกเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ปราบปรามอย่างจริงจังเลยคุณกิ๊กกุ๊กกิ๊กคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการทุจริตต่างๆนะคะ
อืม
รวมไปถึงเรื่องของประเด็นคดีต่างๆที่สังคมจับตามองอ่า
อ่าใช่แล้วค่ะ อย่างจากกรณีที่ตำรวจยศพันตำรวจเอกนะคะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ หลังตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศได้เข้าจับกุมเว็บพนันสายเปย์หกเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมนะคะให้การซัดทอดรวมถึงเส้นทางเงินโยงไปถึงนายตำรวจยศพันตำรวจเอกตำแหน่งผู้กำกับการสภ.ในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีการสั่งย้ายพันตำรวจเอกคนดังกล่าวไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ พลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะคะมีหนังสือคำสั่งให้พันตำรวจเอกพันดาวดำขำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อวินไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีโดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม อันนี้ก็มาจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะตำรวจได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านพักในกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่จังหวัดนนทบุรี เป็นการตรวจค้นกลุ่มของการตลาดพนันออนไลน์ที่ชื่อว่าสายเปย์หกสิบเก้านะคะก็ไปพบผู้ต้องหารวมหกคนตรวจยึดของกลางรวมมูลค่า สิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ไปพบหลักฐานการซัดทอดจากผู้ต้องหานะคะว่ามีข้าราชการตำรวจเป็นนายทุนเบื้องหลังตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสองค่ะตำรวจเนี่ยพบหลักฐานเป็นบัญชีที่เปิดรับเงินเข้าบัญชีของตัวเองแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกพันดาวในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันฟอกเงินจนกว่าคดีจะถึงที่สุดกรณีมีมูลที่ควรกล่าวหาว่าพันตำรวจเอกพันดาวกระทำความผิดทางวินัยขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงโดยมีพันตำรวจเอกไพฑูรย์พิทักษ์ธรรมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเป็นประธานกรรมการมีกรรมการและเลขานุการรวมเจ็ดนายด้วยกันค่ะ